สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการปลดล็อกสกิลวิชาลับนะครับ ก็คือสกิลนี้นะครับของ Summoner วิชาลับฮงมุนก้านไม้เรือครับ แต่ถ้าเป็นสายอาชีพอื่นก็จะ ข้างหลังก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่จะขึ้นต้นด้วยคำว่าวิชาลับฮงมุนนะครับ เรามาดูกันว่าของ 6 ชิ้นนะครับ หามาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ เริ่มกันที่ชิ้นที่ 1 ครับ พละกำลังราชาครับ มีแลกในดันโกดังน้ำแข็ง ใช้เงิน 100G บวกกับลูกแก้วเย็นเฉียบ 20 เม็ดครับ ต่อมาครับชิ้นที่ 2 ครับ เครื่องในกลุ่มแมลง drop จากมอนในเขตสัตว์ร้ายครับ ที่ผมอยู่จุดนี้เลยครับ มอนในแบบนี้เลยครับทั้งหมด ชิ้นที่ 3 ครับ รากพันปีครับ drop จากมอน ในป่าไม้เบิร์ชแต่คนส่วนใหญ่ drop มาจากฐานกลุ่มซูอินนะครับ ตรงนี้ครับ warp นี้ นี่ครับ หน้าดันถ้ำอวตารวานอนครับ warp นี้เลยสีเขียว ชิ้นที่ 4 ครับ พายุหิมะซอนซัม drop จากมอนในเขตพายุเหมันครับ ตรงที่ผมอยู่จุดนี้ครับ warp นี้เลย อยู่ตรงดันถ้ำอสูรวิหกครับ ชิ้นที่ 5 ครับ สมุนไพรดอกไม้หิมะ drop จากมอนในเขตหมู่บ้านโจมูตรงที่ผมอยู่นี่ครับ ใกล้ๆกับถ้ำเงามังกรดำ warp นี้ครับ หมู่บ้านโจมู ชิ้นที่ 6 ครับ มันจูฮงมุนครับ สามารถ craft ได้ใน clan ของเรานั่นเองครับ นี่ครับเงื่อนไขในการ craft นะครับ ก็คือสัญญา clan เลเวล4ขึ้นไปครับ เงิน 15G เหรียญฝ่าย 150 เหรียญ แล้วก็ เหรียญนาริว silver 150 อันครับ วัตถุดิบในการ craft ครับ ยา100 ปี 100 ขวดครับ หาได้จากการเรียน guild craft สายยา ตำราที่ค้นพบ 100 อันครับ ก็ได้จาก quest ประจำวันทั่วไปของเรานั่นเอง เหรียญฝึกหัด 10 แผ่นครับ อันนี้นี่
자주 들러서 필요한 물품이 있는 지 살펴 가세요.
หา เราต้องมาแลก กันที่ ABC ตัวนี้นะครับ ใช้ 5,000 ถั่วเซียนต่อ 1 แผ่นนะครับ และต้องเป็น rank ทองขึ้นไปใน 33 ด้วยครับ
안녕히 가세요.
อันสุดท้ายครับ ลูกแก้วสัมผัสมรณะ หาได้จากมอนในเขตที่รกร้างกิมฮอนครับ ตรงนี้เลย แผนที่ครับ เนินเขามังกร หมู่บ้านหินหยก ดันนี้เป็นดันใหม่นะครับ ไปตีมอนแล้ว drop มาเลยง่ายๆ